แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับ 3 กลุ่มนี้นะคะ มีตารางเงินเข้าเดือนมิถุนายนมาอัปเดตให้กับ 3 กลุ่มนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 10 มิถุนายน 2565 นะคะ มีเงินโอนเข้า 3 กลุ่มนี้หรือกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะมี 1 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 2 เบี้ยผู้พิการ 3 เบี้ยผู้สูงอายุนะคะ รับสูงสุด 1,000 บาทนะคะ มาดูกลุ่มแรกนะคะที่จะโอนในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นั่นก็คือการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ คนละ 600 บาทโอนเข้าบัญชีของผู้ปกครองนะคะ 10 มิถุนายน ไปต่อที่กลุ่มที่ 2 นะคะ เบี้ยผู้สูงอายุจะได้รับเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ นั่นก็คืออายุ 60-69 ปี จะได้รับ 600 บาท อายุ 70-79 ปี จะได้รับ 700 บาท อายุ 80-89 ปี จะได้รับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทนะคะ และในส่วนของเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุคนละ 100 ถึง 250 บาทนาน 6 เดือน ล่าสุดยังไม่มีความคืบหน้านะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางได้อัปเดตไว้ว่ายังอยู่ระหว่างของงบประมาณนะคะ นั่นก็คือถ้า 10 มิถุนายนนี้ไม่ทันก็ต้องรอรอบตกเบิก อาจจะตกเบิก เดือนต่อไปหรืออาจจะตกเบิกทั้งหมด 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอการอัปเดตจากกรมบัญชีกลางนะคะ ไปต่อที่กลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการนะคะ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับ 800 บาทโอนเข้าบัญชี ธนาคารที่ได้แจ้งไว้นะคะ และผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน จะได้รับเพิ่มอีก 200 บาท จะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในวันที่ 22 ของเดือนนะคะ อีก 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทนะคะ และนี่ก็คือ 3 กลุ่มผู้โชคดีรอรับเงินที่จะโอนเข้าของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมีกลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการ 3 กลุ่มนะคะ รับ 600 จนถึง 1,000 บาทนะคะ อัปเดตล่าสุด 4 มิถุนายน 2565